บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตเน มิคา ทา เย ตัลละโข ภิกขวา ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขูอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพเชเตนะ นะ เสวิตัพพาโยจายัง กามา สุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนกัมโม โปถุชชนิโก อนาริโย อนัต ถสัญหิโต โยจายัง อัตตกิ ละมา ฐานุ โยโค ทุกโข อนาริโย อนัตตสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพายะ สังวัตติ กตมาจะ สาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพายะ สังวัตติ อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโค เสยทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโข สาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุตปสมายะ สัพพิญญายะ สัมโพธายะ นิพพายะ สังวัตติ อิทังโขปนิปนะทุก ภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชา ติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะ ปริเทวะทุกโขโทมนัสสุปาท ยาสาทุกขาอัม ปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละพันติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภวิกานันทิลาคะ สหคตาตัลละตัลลา ภินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโย ตัสสาเยวตัณหาอเสสวิราคะ นิโรโธจาโคปนิ สันขโมมุตติอนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายามาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเย ยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันสันฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขัง นิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขัง นิโรโธทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภาภาวิตันเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะเตหาวัง ภิกขเวสเทวโลโกสามะละเกสพัมมะเกสัสสพามะนิยาปัจจปชา สัทเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สัทเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสพามะนิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงสัมอภิสัมพุทโธปัญจัน ปัจจ ยาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอะกุมปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุ นัพภโวติ อิทัมมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวิคียาภิกขุภควโต ภาติสังอภินันทุงอิมัน มินจะปนะ เวยากะละนิสมิง พัญญมาเน อายัตมโตโกทัญญัสสะ วิชะละ ชัง วีตามะลังธัมมจักขุ อุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสันตัป สันพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิค ทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัต อปติวัตเตียง สมาเนนะพามะนีนะ วาเทเวนะ วามาเลนะวา พัมมุนาวาเกจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จตุมมะ หาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาทินากานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ตุสิตาเทวาสัทธังสุตวา นิมมารตีเทวา สัตตมนุสสาเวสุง นิมมารตีละนัง เทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตถีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวาสัทธังสุตวา พมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิติปัสสเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยังสมะเนนะวาพามเนนะวาเว วาเทเวนะ ปามาเรนะวาพัมมุนาวาเกจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะมุหุต เตนะยาวะ พัมมโลกาสัตโธ อัพภุ คัจฉติ อายัจจะ ทัสหหัสสีโลกธาตุ สัม สังกัมมันปิ สัมปกัมปิ สัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิ อติ กัมเมวะเทวานัง เทวานุภาวัง อัตโขภควาอุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโกโกทัญโย อัญญาสิวัตโก โพ โกทัญโยติ อิติหิหัง อายัสมโตโกทัญญัสสะ อัญญาโกทัญโยเตวะ นามัง อโหสิติ